ดูก็เหมือนแว่นทั่วไปใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นแว่นแม่เหล็กนะทุกคนเป็นแว่นแม่เหล็กแบบใหม่เลยนี่แบบนี้ ยืดได้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วแม่เหล็กเขาติดแน่นทนนานด้วย เนี่ยดูดกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร อันนี้สวมข้างหลังได้เลย คือจะสวมอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะถอดก่อน แล้วเราค่อยสวมก็ได้นะคะ เนี่ยแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยติดทั้งหลังทีเดียวได้ แต่อันนี้จะมีเฉพาะค่าสายตายาวนะคะ มีถึงบวก 400 เลยค่ะทุกคน เนี่ยใส่สบายดูวัยรุ่นมาก แล้วตรงนี้ก็แข็งแรงด้วยนะคะ ราคาหลักสิบถูกมาก เวลาเก็บนะคะ เก็บง่ายมาก ตรงนี้เขาจะมีให้รูดก็แค่รูดลงมาอย่างนี้ เพิ่มความแข็งแรงให้กับแกนแว่นโอ้คือดีแล้วเขามีหลายสีด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้สีฟ้ามีสีน้ำตาลสีดำคือสวยมากเนี่ย ถ้าเกิดไม่ต้องการรัดข้างหลังก็เป็นแบบนี้เลย หรือจะเก็บแบบนี้ก็ได้ ใครสนใจนะ พิกัดตะกร้ามุมซ้ายมือล่างได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ